ครับผมกร11เลขที่1ผมขอขอบคุณคุณครูทะเลนะครับ
ผมขอขอบคุณคุณครูที่ดูแลผมสอนผมครับ ขอให้คุณครูมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครูทะเลที่อบรมสั่งสอนผมขณะเรียนป .4 และขอให้ครูทะเลสุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโควิด สวัสดีครับ
ผมขอขอบคุณคุณครูทะเลที่ ส่งของขวัญปีใหม่มาให้ผม ผมขอขอบคุณคุณครูทะเลที่ ดูแลผมมาตลอด1 ปี บาย
ผมขอบคุณนะครับที่คุณครูสอนผมมาตลอดทั้งปี แล้วขอให้คุณครูมีความสุขนะครับ ไม่ให้ป่วย ไม่ให้เจ็บครับ สวัสดีครับใช่ไหม
สวัสดีครับคุณครูทะเล ปีนี้เรียนจบป .4 แบบไม่ได้เจอคุณครูเลยครับ ถ้าปีหน้าได้ไปโรงเรียนแล้วขอไปทักคุณครูนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับ
ขอบคุณครูทะเลที่สอนพวกเรามาตลอดป .4 ขอให้คุณครูทะเลมีความสุขในตลอดช่วงปีใหม่นี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครูทะเลที่ช่วยสอนหนังสือผมมาทั้งปี เปิดเทอมหน้าผมจะไปหานะครับ ขอบคุณครับ
ผมขอขอบพระคุณคุณครูทะเลที่ดูแลผมมาตลอด1 ปีครับ ผมรู้สึกโชคดีที่คุณครูทะเลเป็นคุณครูประจำชั้น ผมขอให้คุณครูทะเลมีความสุข และมีสุขภาพแข็งแรงมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่คุณครูสอนผมมานะคะ ขอให้คุณครูมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าเป็นไปได้ครูสามารถเป็นครูประจำชั้นผมได้อีกหรือเปล่าคะ สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณครูที่สอนผมมาตลอดทั้งปีและขอให้คุณครูมีความสุขครับ
ขอบคุณครูทะเลที่ดูแลผมมาทั้งปีนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณครูทะเลมากครับที่ช่วยสั่งสอนผมและ เพื่อนเพื่อนหลาย ๆ คนในห้องครับ และขอบคุณที่ช่วยตามงานเด็กนักเรียนทุกคนครับ ขอบคุณที่ สอนพวกเราเกี่ยวกับ วิชาต่างๆ และช่วยอบรมสั่งสอนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ผมจะมาขอบคุณครูทะเลที่ สั่งสอนผมให้เป็นคนดีมาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมจะมาขอบคุณคุณครูครับ ขอบคุณคุณครูที่สั่งสอนผมมา ตลอดครับ และ ขอบคุณสำหรับของขวัญคริสต์มาสผมชอบมากครับ ขอบคุณครับ
ผมขอขอบคุณคุณครูทะเล ในช่วงเรียนออนไลน์ ช่วยตามงาน ของผมงานค้าง ผมขอขอบคุณมากๆครับ คุณครูทะเล
ผมอยากขอบคุณครูเกษมพงษ์ที่ดูแลผมมาตลอดเทอม และส่งของขวัญวันปีใหม่มาให้ผม สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณครูทะเลที่ช่วยสั่งสอนผม ถึงแม้จะเรียนออนไลน์คุณครูก็ยังสั่งสอนผมครับ ขอบคุณนะคะคุณครูทะเล
ผมขอขอบคุณคุณครูทะเลมากครับ ที่ช่วยอบรมสั่งสอนผมตลอดระยะเวลา1 ปี ผมขอให้คุณครูทะเลมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ครูทะเล อบรมสั่งสอนพวกผมมาอย่างดี ขอให้ครูทะเลมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
ผมขอบคุณคุณครูทะเลที่อบรมสั่งสอนผม ขอให้คุณครูทะเลมีความสุขมากๆครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมรู้สึก ขอบคุณครูทะเลที่ทำให้ผมมีความรู้จนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่ให้ความรู้ของผม แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้ผมฉลาดขึ้น ขอบคุณครับ
ผมจะมาขอบคุณครูทะเลที่ดูแลผมสอนผมมาเป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ ดูแลผมสอนผมนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมาขอบคุณคุณครูทะเล ที่สอนผมมาทั้งปี ขอให้คุณครูทะเลมีความสุขสุขภาพแข็งแรงมากๆครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณครูทะเลที่สั่งสอนและตักเตือนผมมาตลอดครับ ขอบคุณครับ
ผมขอขอบคุณครูทะเล ที่มาสอนวิชาประวัติศาสตร์และวิชาสังคมให้ผมครับ และผมขอบคุณสำหรับกล่องสุ่มที่คุณครูทะเลส่งมาให้นะครับ เวลาผมไปทะเลทีไร ผมจะนึกถึงครูทะเลครับขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมา ขอให้คุณครูทะเลและคุณครูทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ และถ้าหากสิ่งใดที่เพื่อนผมแล้วก็ผมทำไม่ดีเอาไว้ ขอให้คุณครูทุกท่านแล้วก็คุณครูทะเล ขอยกโทษให้แล้วกันนะคะขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมา ขอบคุณครูเกษมพงษ์เรื่องคุณครูใจดีกับผมมาก และ ก็เพื่อนๆด้วยครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมาขอบคุณครูทะเลที่สอนผมมาอย่างดีครับ
ขอบคุณคุณครูทะเลที่ใจดีครับ แล้วก็สั่งสอนผมสอนประวัติศาสตร์สังคมครับขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมาขอบคุณครูทะเลนะครับ ที่สอนผมมาตลอดทั้งป .4 และช่วยตามงาน ตลอดมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมาตดิตครับ ขอบคุณคุณครูทะเลที่ดูแลผมมาตลอดทั้งปีครับ ขอบคุณครับ
ผมขอขอบคุณคุณครูที่ดูแลเอาใจใส่ ผมและเพื่อนๆทุกคนห้องป .4/6 ครับ ขอบคุณครับ
ครูทะเลที่ช่วยสั่งสอนผมมาตลอดป .4 และขอบคุณครูทะเลที่ช่วยเหลือผม และให้ของขวัญผมมาตอนวันคริสต์มาส ขอบคุณ
วันนี้ผมจะมาขอบคุณครูทะเลที่ให้ความรู้ผมกับเพื่อนๆ และเป็นครูประจำชั้นที่ใจดีที่สุด ขอให้คุณครูมี ความสุขมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้การเรียนการสอนวิชาประวัติกับสังคมครับ ผมเป็นกำลังใจให้ครูครับ ไว้เจอกันภาคเรียนหน้าครับ สวัสดีครับ
ผมขอให้ครูทะเลสุขภาพแข็งแรง แล้วก็หวังว่าป .5 ผมจะได้เจอครูทะเลในอีกครั้งครับ ผมครับ
วันนี้ผมจะมาขอบคุณคุณครูทะเลครับที่ช่วยดูแลผมเป็นอย่างดีและชอบ คอย สอนผมทั้งปีการศึกษาครับ ขอบคุณครับ
ผมขอขอบคุณที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีและห่วงใยพวกเรา ผมขอขอบคุณสำหรับของขวัญปีใหม่มากครับชอบพวกผมชอบมากๆ สุดท้ายนี้ขอให้ครูมีความสุขตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมาขอขอบคุณคุณครูทะเลที่ดูแลผมมาตลอดทั้งปีครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมาขอบคุณครูทะเลที่ดูแลผมมาตลอดป .4 ผมขอให้ครูทะเลมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณครูทะเลที่ดูแล และสั่งสอนพวกเรามาตลอดในป .4 ครับ ผมขอให้ครูทะเลมีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณครูที่ใจดีนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมจะมาขอบคุณคุณครูเกษมพงศ์ที่ทำให้ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับสังคมและประวัติศาสตร์นะครับ และผมก็ขอบคุณคุณครูที่ใจดีแล้วก็สอนพวกผมนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้จะมาขอบคุณครูทะเลนะคะ ที่สอนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ สังคม และก็เป็นครูที่ใจดีมากๆเลยครับ ใจดีที่สุดเลย แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณครูทะเลที่ดูแลผมมาโดยตลอดและขอ ให้คุณครูทะเล มีสุขภาพแข็งแรงรักคุณครูทะเลตลอดไปขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณครูที่ให้ความรู้ผมครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุขครับ
จะมาขอบคุณคุณครูเกษมพงศ์ที่ดูแลเอาใจใส่และสอนวิชาสังคม และประวัติศาสตร์ครับ เป็นคุณครูที่ใจดีมากครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาขอบคุณครูทะเลมากๆเลยนะครับ ที่มาดูแลผมในระดับชั้นนี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ
ผมขอขอบคุณคุณครูทะเลที่ดูแลผมมาตลอด ผมขอให้คุณครูทะเลสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีครับ ขอบคุณครับ
ผมขอขอบคุณครูทะเลที่อบรมสั่งสอนผมตลอดการเรียนที่ผ่านมานี้ ผมขอให้ครูทะเลสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขครับ
ขอบคุณคุณครูทะเลมากเลยครับ ที่คอยดูแลผม แล้วสอนผมตลอดปีการศึกษาครับ ขอให้คุณครูทะเลมีความสุขแข็งแรงแข็งแรงนะครับและครูทะเลนะครับ ขอบคุณครับ
ผมขอบคุณครูทะเลที่ทำให้ผมได้จบป .4 ครับ ขอให้คุณครูทะเลมีความสุขมากมากๆครับ แล้วคุณครูทะเลก็ใจดีมากครับ ผมรักครูทะเลครับ สวัสดีครับ